ค่ะสวัสดีค่ะหลังจากทานอาหารเสร็จนะคะก็สามีมาดูรถแกกำลังจะเปลี่ยนรถของแกนะคะปีหน้านะคะก็แกอยากขับ Audi Audi นะคะแต่เป็นแบบ coupe เป็นแบบสองประตูนะคะนี่ค่ะสวยมากเลยค่ะนี่ดูล้อสิที่โดนที่สุดคือล้อนะคะนางกำลังส่องอยู่ค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ ดูไฟสิดูตานางโอ้โห สุดยอดอ่ะ ชอบล้อสุด
It's got,
เราก็จะมาซูมกันนะคะ ข้าง ใน
got, it's got the technology package.
โอ้โห เป็นสี brown นะคะ กับสีเบจ
Which got navigation, voice control,
ราคาก็อยู่ที่ how much
camera, hmm,
สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปดหมื่นไม่แพงค่ะ
forty-eight. Model.
ค่ะ ตอนนี้ขี้ก็จะแตก สามีก็จะดูรถ ก็เธอก็ต้องขมิบรูตูดไปค่ะ
Got the Bang and Olufsen.
เอ ห้า ค่ะ สวยมาก I think this one I'm vote for the link
Uh, got the Bang and Olufsen.
นี่ค่ะ sunroof moonroof อะไรก็ moon roof roof ก็ว่ากันไปค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูข้างใน สวยค่ะ แนบอะไรทุกอย่างเลย ค่ะ นางสวยค่ะ รถที่อเมริกาจะไม่แพงมากนะคะ ถ้า compare กับทางประเทศไทยนะ เพราะว่าที่นี่ราคาก็อยู่ประมาณสัก อย่างคันนี้ค่ะ ก็อยู่ประมาณ สี่สามสิบสองล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เมืองไทยก็จะหลายล้านเนาะอ่าฮะ ภาษีไงคะเมืองไทย ตรงนู้นก็เป็น บี เอ็ม นะคะ ตรงนู้นเนอะนู่นนู่นนู่น บี เอ็ม เดี๋ยวศูนย์ บี เอ็ม ตรงนู้นที่พี่พิมพ์ซื้อนะคะ เขาก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะเขากำลังสร้างอยู่ค่ะ มาอยู่ข้างๆกับ Audi เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเปิดประทุน นางกำลังให้ความสนใจระหว่าง คิว ห้า นะคะ นางบอกว่ากำลังไม่ใหญ่แล้วก็ gas mileage มันจะดี คนขับที่นี่ก็คือว่าเราไม่ใช่คนรวยเนาะ แต่เราก็มีปัญญาที่จะ afford ตรงนี้ก็คือว่า ก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะบอกว่าการเลือกน้ำมันมันก็ดีค่ะว่าเออกินน้ำมันมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ trick ในการซื้อรถมันก็ต้องจำเป็นนะคะ อะไรซดน้ำมากๆเราก็จะไม่ใช้นะคะ ทุกอย่างมันต้องเป็นเม็ดเงินเม็ดทองออกมาเนาะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็สวยค่ะสีขาว อือหือ แล้วก็สีดำนะคะ โลโก้มันตึงเป๊ะเวอร์เนาะ กูปวดขี้ <laughs> ยังไม่รู้เรื่องค่ะ กูปวดขี้เอส เนี่ยยืนขมิบอยู่นี่นะ จริง ๆ ไม่ได้อุบาทนะ พูดจริง ๆ
Q five will get bigger motor.
นางบอกว่าหลังจาก for the money หลังจากดูจำนวนเงินรู้ option ต่างๆ นานานางชอบคันนี้ค่ะ They have navigator ไม่มี nav ไม่เอา เจชอบ nav
They don't have the uh,
นี่ค่ะ ก็คือ fuel economy นะคะ ก็คือ ยี่สิบสาม นะคะ highway ยี่สิบแปด ก็โอเค right not bad
no, you know, you know your phone
gas mileage
anymore. We use our phones for navigation. The color,
แต่เจชอบลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆ
the color
ส่งสายตาให้กัน ปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะคะ ก็น้อง Snow White ของพี่บีมเองค่ะ นี่ค่ะ พี่พิมขับคันนี้นะคะ เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ นี่เจ๊มาอ้าวนางจะไปแล้วค่ะ ได้ไปขี้ละนี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะกระเป๋าเขียวน้องเขียวมะม่วงเขียวนี่ก็คูบคูบคูบอีกรอบนึง นี่ค่ะคันนี้สวยเนี่ยเนี่ยสวยนี่แหละ this one แหละอัน นี้
I don't know if it's front wheel drive or rear wheel.
อือฮึสวยเนาะล้อมันสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ love you guys
I don't know, it'd be hard.
ค่ะจะพูดถึงเรื่องรถนิดนึงนะคะตะกี้นะคะ เราก็อยากจะบอกว่าการที่เราชอบรถสามีพี่พิมชอบรถก็อย่างนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลใช่ไหมคะก็บางคนเขาเอาเงินไปซื้อกระโปรงกระเป๋าแบรนด์เนมบางคนเขาอาจจะเงินไปซื้อเพชรซื้อพลอยหรือไปทำการท่องเที่ยวเป็นแบบ adventure โน่นนี่นั่น คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ สิ่งไหนที่ทำได้แล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเราเอง ก็ทำไปนะให้มีความสุขนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันตายพรุ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีทั้งทั้ง spend แล้วก็ทั้งออมไปด้วยค่ะ นี่คือจุดประสงค์ของชีวิตนะคะ ง่าย ๆ ค่ะ ไม่ใช่เม็ดเหน็บเหนียวซ่อนเงินจนไม่ได้ใช้ตายไปก็ไม่ได้ใช้นี่มันไม่ไหวนะคะ โอเคนะคะ love you guys ค่ะ ทุกคนมีจุดมุ่งหมายและจุดประสงค์ที่แตกต่างกันนะคะ โอเค